สวัสดีครับมาดู รอบเจนอีกสักชุดหนึ่งนะครับ องค์แรกนะครับเป็นหนุมาน พ่นทรายปี65นะครับพร้อมกล่อง รุ่นนี้อย่าเปิดสุดนะครับเปิดสุดแล้วเดี๋ยวสปริงหลุดนะสปริงหลุดจะใส่ยากนะครับ มาพ่นทรายปี65ปีที่แล้วนะครับ เป็นปีที่ร้อนแรงมากนะครับเนื่องด้วยทำออกมาได้สวยงามนะครับ พระสวยจมูกโด่ง จมูกโด่ง 100% นะครับ เอา 1,900 บาทพร้อมกล่องนะครับพร้อมกล่องเลย รวมส่งแล้วนะครับ หนุมาน62 1,300 บาท สวยๆเลยคากล่อง 1,300 บาทหนุมานปี62พระสวยๆ <coughs> เหรียญหลังยันปี61นะครับหน้าหนุมานไหล่ขีดนิยมนะครับหน้าหนุมานไหล่ขีดนิยม นี่นะครับบริเวณไหล่นะครับตรงนี้ผิวสวย ผิวลุ้งนะครับผิวลุ้งๆเลย เลี่ยมทองคำแท้นะครับฝังพลอย นะครับที่ตานะครับ นี่พระเลี่ยมทองสวยๆด้านหลังฝาใหญ่ๆเลยนะครับองค์นี้ทองมี 5,000 แน่นอนครับทองมี 5,000 แน่นอนนะครับ ทองคำแท้นะครับเลี่ยมทองคำแท้ ดูห่วงครับ หน้า หนุมาน ผิวลุ้งหน้าลุ้งหลังนะครับลุ้งหน้าลุ้งหลังเลย เอา ทองเนี่ย 5,000 นะครับพระเนี่ย 3,500 8,500 นะครับต้นทุน 8,500 เอา 7,500 นะครับพี่นะ ขอ 7,500 บาทนะครับ61พร้อมทองสวยๆอย่างนี้นะ พี่ลองไปทำดูนะครับเกินแน่นอนนะครับ เอา 7,500 แล้วกันเอาไวๆนะครับ เหรียญ64หนุมานพร้อมตลับ แปะตังนะไม่ใช่เงินแท้นะครับเป็นตลับ เป็นแปะตังนะครับเอาไป800แล้วกันนะจะเอาเฉพาะค่าเหรียญ หนุมาน4กร นะครับหนุมาน4กร เหินฟ้านะครับ หลังฝังเม็ดฝังเหรียญ2เหรียญนะครับ แล้วก็อุดผงองค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ 1,800 บาท หลุดจองจากรอบที่แล้วนะครับสวยๆเลย หลวงปู่กาหลงเขี้ยวแก้วนะครับ เอา 1,800 เท่าเดิมนะ 1,800 เท่าเดิม รูปถ่ายปี52วัด หัวเด่นนะครับปลุกเสกที่วัดหลวงพ่อกวยนะครับพิธีเดียวกับปี52นะครับรูปรุ่นนี้นะครับยัง เอามาทำเป็นต้นแบบแจกกฐินปี59ด้วยนะ รูปนี้นะครับ องค์นี้เป็นรูปปี52นะครับปี52ปลุกเสกที่วัดหลวงพ่อกวยนะครับ แต่เป็นในนามของวัดหัวเด่นนะ พิธีใหญ่นะครับแล้วก็มีประสบการณ์ ภาพเนี่ยเป็นภาพหนังไก่นะครับสวยๆคมชัด นะครับเอาเลี่ยมกันน้ำให้เรียบร้อยแล้วนะครับเอา700บาทนะครับ700บาท หายากนะครับไม่ค่อยมีของหมุนเวียนนะ หลวงปู่ศิลา เอา500บาทแล้วกันขอสัก500บาท หลวงปู่ศิลา เหรียญ รวยล้านล้าน6651นะครับรวยล้านล้าน อายุวัฒนมงคลนะครับ78อายุวัฒนมงคล78เอา500บาท หลวงพ่อเต๋เงินก้นถุงนะครับเอา700บาทสวยๆเลย แชมป์เลยนะครับแชมป์เลย700บาท700บาท วัวธนูขอสัก600บาทแล้วกัน ซื้อมา5แล้วนะขอสัก600บาท เป็นเนื้อโลหะนะครับไม่รู้ที่สวยๆเลย ขอสัก600บาท เต่าสนามแย้นะครับเต่าสนามแย้ รวยแล้วรวยอีกนะครับเอา800บาทกระไหลเงินนะครับ กระไหลเงินเอา800บาท แหวกม่านวัดซับลำไยเนื้อดำปี43หลังโรยพลอยนะครับ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาท สวยๆเลยหน้าตาติดชัดนะครับ 1,500 บาท เหรียญลูกเสือหลวงปู่ศรีบล็อกนิยมนะครับวงเดือนอยู่ตรงนี้นะครับ ขอสัก 1,000 บาทแล้วกันสวยๆ 1,800 นะองค์นี้ผิวเปิด นิดๆหน่อยๆนะครับแต่ก็ยังสวยอยู่ เอา 1,000 บาทแล้วกัน 1,000 บาท <coughs> ชุดนี้นะครับ ชุดยกชุดเลยนะครับหลวงพ่อยิด เสือหลวงพ่อเปิ่น หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิมหลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม หลวงพ่อสมชายวัดเขาสุกิม หลวงพ่อยิดวัดหนองจอกหลวงพ่อสมชาย1 2 3 4 5 6 7เอา600 บาทนะพี่นะเอา600 บาทหมดนี่เลยนะ7องค์นะครับ600 บาท ชุด ยกชุดเลยนะหลวงพ่อสมชายยกหลวงพ่อสมชายกับหลวงพ่อยิดนะครับ แล้วก็ชุดหลวงพ่อรวยย้อนยุคนะครับ ออกจากวัดนี่2 หรือ 300เนี่ย ปี63นะครับนั่งพานปี63แจกทานปี62รุ่นซื้อที่ดิน633ละ อะไรเนี่ย64 4องค์ แจกทาน5รวยทางเดียว6คล้ายๆแอปเปิล7องค์เนี่ยหลวงพ่อรวย7องค์เนี่ยออกจากวัดน่าจะรวมๆแล้วน่าจะตกประมาณ 1,500 ถึง 1,800 นะแต่ผมขายแค่600 บาทนะครับชุดนี้นะหลวงพ่อรวย7องค์600 บาท ชุดนี้ก็600 บาทเท่ากันชุดละ600รวมส่งให้ด้วยนะครับก็แบ่งปันกันไปนะใครจะเอาไปแจกหรือจะเอาไปสะสมก็ยินดีนะครับทักไลน์มาให้ทันอย่างเดียวถ้าปิดไปแล้วถ้าไม่ทันก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าใครทักก่อนก็ให้สิทธิ์คนนั้นนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ